ผมจะแพนไวๆเลย คันนี้จะเป็น Mazda 121 อาราเล่นะฮะ คันกระจิ๋วเดียว คันกระเปียกเดียวจริงๆ4 ประตู เครื่องยนต์ 1,000 ซีซี มีกันชนหลังต้องเก็บสีนะครับ รถเป็นเกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีเต็ม ภาษีขาดเดือน เพิ่งจะขาด ผมเลขโครงเลขเครื่องตรงเป๊ะ ประมาณนี้ ได้1 นาทีว่ะ เนี่ยครับ น่ารักมาก ฝากกดติดตามด้วยครับ